เอาละครับต้อนรับเข้าสู่ทางไลฟ์ของเรานะครับและศิลปินที่อยู่ข้างเราตอนนี้ก็คือคุณป๊อก Mindset นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เอาละพูดคุยกับเรานะครับเมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วเรียบร้อยตอนแรกผมเปิดเพลงจีนี่จ๋านะฮะ 2021 ราตรีท
ครับ ครับผม
ี่เปิดไปก็เพราะว่าจริงๆเล่น MV ให้ด้วย
อ๋อใช่
เป็นซิงเกิลใหม่ของคุณป๊อกเลย
ใช่ครับผม
นะครับเอาพูดถึง Mindset แน่นอนนะครับเป็นหนึ่งศิลปินที่เราเปิดเพลงให้บ่อยมากๆนะฮะเพราะว่าเป็นแนวฮิปฮอปเป็นแนวที่แบบกำลังได้รับความนิยมแต่ว่าลายเส้นของ Mindset มีความเจ๋งก็คือเพลงจะดูสว่างสว่าง
ครับ
ดูสดใส
ครับผม
ดูสดใสแล้วเข้าถึงทุกคนนั่นเองนะครับเอาล่ะคุณป๊อกอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับมีอะไรทักทายชาว
ครับ
Mellow975 แฟนๆ
ครับผม สวัสดีครับ ชาว Mellow ครับผม ยินดีที่ได้มาเจอกันวันนี้นะครับหวังว่าทุกคนยังปลอดภัยกันดี
ครับ <laughs> จากโควิดนะ โอ <laughs> เควันนี้แน่นอนนะครับ Mindset มาพร้อมกับเพลงใหม่ด้วยนะครับเพลงที่มีชื่อว่าหายนั่นเองเมื่อกี้ใครที่ได้ดูผ่านทางไลฟ์แล้วก็
หายครับ
on air ทาง Mellow975 ของเรานะฮะก็จะได้ฟังไปแล้วนะครับ
ครับ
ใครอยากฟังอีกรอบลองย้อนไปฟังได้นะฮะหรือว่าขอทาง Mellow975 แบบสดๆก็ได้นะครับเอาก่อนอื่นก่อนที่จะพูดเรื่องของเพลงซิงเกิลใหม่ขอไปถึงอีกหนึ่งงานของคุณป๊อกหน่อยนั่นก็คือการเปิดช่อง YouTube
ครับผม
ใช่ไหมครับ Mindset TV อันนี้
ครับผม
ยินดีด้วย
ครับผม อันนี้ก็ของ
ฮะ
Mindset TV จริงๆ เราทำมาปีนี้เข้าปีที่ 6 แล้วครับ
6 ปี
ทำรายการมาเนี่ยเข้าปีที่ 6 แล้ว
ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรายการของบ้านของเรานะฮะ แล้วก็ทำให้เรามีวันนี้ ตอนนี้ใน YouTube มีคนติดตามอยู่2.3 ล้านได้
โอ้โห
แล้วก็ใน Facebook ก็ประมาณ2.4 ล้าน
ครับ
ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ฮะ จะไม่ได้เปลี่ยนตัวเองไปเป็นยูทูบเบอร์เลยใช่ไหมฮะ
ก็ยังทำเพลงก็ยังทำคู่กันครับ คู่กันไป
ทำคู่กันไปนะครับซึ่งแต่ละอย่างคือรวมกันออกมาแล้วมันลงตัวมากเลยนะ
มันก็ไปด้วยกันได้
ไปด้วยกันได้คือแบบอ๋อคุณป๊อก Mindset ทำ YouTube แล้วก็แบบคอนเทนต์ที่แบบมีความสนุกสนานแล้วก็มีดนตรีมีอะไรด้วย
ใช่
นะฮะค่อนข้างชัดเจนนะครับผมก็ทะลุล้าน
ใช่ ครับ
sub ไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้2ล้านกว่านะฮะเท่าไหร่นะ
ช่องของรายการ2.3 ล้าน
ครับ
ช่องเพลงก็ล้านนิดๆครับ ใช่
ทะลุล้านหมดแล้วนะครับผมก็ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับผม
ฝากช่องอีกทีหนึ่งช่องอะไรนะฮะ
ครับผม ช่องรายการผมนะครับ
ครับ
YouTube นะครับ Mindset TV นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นช่องเพลง YouTube เหมือนกัน Mindset Mob ครับ ครับ
นะฮะไปติดตามกันและเชื่อว่าหลายคนที่ดูอยู่ก็น่าจะตามกันแล้วเรียบร้อยนะส่วนใครยังไม่ได้ตามไปกดตามเลยนะครับเอาพูดถึงซิงเกิลต้นปีดีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลายเพลงที่โอ้ส่งมานี่แรงๆหลายเพลงเลยนะก้มต่ำวิบวับอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดก้มต่ำใช่ ครับผม
ถือว่าแบบ feedback แบบดีมากๆเลยอ่ะเรารู้สึกไงจาก feedback สองเพลงก่อนหน้านี้หรือหลายเพลงที่ได้รับความนิยม
ก็ จริงๆก็ดีใจมากแล้วผมก็ให้พูดตรงๆไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าผมจะได้วิวขนาดนี้
ฮะ
มันคืออย่างของวิบวับเอง <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบว่า
ครับ
โอ้โห ไม่มีวันที่จะเกิดขึ้นได้แน่ๆผมไม่เคยคิด
อื
ตอนนี้ก็ประมาณ270
ม ครับ
กว่าครับล้านวิว
อืม อืม
ก็ สุดยอดมากๆครับขอบคุณมากๆเลยครับผม
ครับ ฮะส่วนใหญ่ศิลปินบ้านเรานี่โอ้100 ล้านวิวนี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะเฮ้ยผลงานของเราอะไรเงี้ย
ผมว่าของผมนี่10 ล้านผมก็ดีใจมากแล้ว
<laughs> ก็ถือว่าสุดยอดผ่านตรงจุดนั้นมาได้นะฮะและต่อไปอาจจะทะลุไปหลายร้อยล้านอาจจะไปถึงพันล้านต่อไปในอนาคตนะฮะเอาพูดถึงเพลงใหม่แล้วกันเพลงใหม่นะฮะของ
ครับผม
Mindset นะครับ
ครับผม
ชื่อว่าหาย
ชื่อว่าหายเพลงนี้จริงๆเป็นเพลงที่
เพลงนี้ ฮะ
เรียกได้ว่าเป็นเพลงฟังสบายๆเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า
ครับ
ด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันมาเต้นๆสนุกเกินไปมันก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่
อืม ครับ อืม ครับ
ผมว่าตอนนี้เนี่ยอันนี้น่าจะเหมาะกว่าก็เป็นเพลงที่เรียกได้ว่าเป็นเพลงอกหัก แต่ไม่เศร้า
ครับ
อกหักแต่ยังมีความสนุกบวกกวนๆอยู่ในนั้นนิดหน่อย
เออ
ครับผม
ตามสไตล์ Mindset เลย
อยู่ที่ไหนก็ฟังได้
อ่า
ขับรถก็ฟังได้เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
ฮะ หายหรือว่า SHIPHIGH
SHIPHIGH ครับ
ชิปไฮอันที่พูดตรงนี้เราฟังหน่อยจริงๆมันมีในมีความหมายอะไรแฝงอยู่ที่เราอยากจะบอกกับคนฟัง
จริงๆผมไม่รู้มันพูดในนี้ได้ไหมพูดได้เหรอ
พูดได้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 
พูดได้เหรอ จริงๆอะผ
ผมไม่ได้ตรงตัวไม่ได้เป็นคำด่าที่ผมเห็นแล้ว
มอะ ผมก็ว่าอย่างนั้น
ใช่ไหมเพราะมัน SHIPHIGH ไง SHIPHIGH
ครับผม จริงๆอะผมอยากตั้งชื่อเพลงว่า SHIPHIGH
ครับ
แบบภาษาไทยอะนะครับ
ครับ
แต่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกันพอไปเช็คไปเช็คมาเขาบอกเอ้ยอย่าเลยเดี๋ยวแบบไม่ชัวร์อะไรอย่างงี้ก็เลย
อืม เออ
ถ้างั้นเอาแค่หายเฉยๆก็พอ
เอออะไรอย่างนั้นมันคือมันตรงตามความรู้สึกที่เราอยากจะบอกไปแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ มันคือด้วยเพลงนี้จริงๆมันเล่าคือคนมีความรัก
ครับ
แล้วก็ชอบผู้หญิงคนนี้มากแต่มามาไปไปมามาไปไปสุดท้ายเขาก็ไม่เอาเราอยู่ดี
อืม อืม
จนเพื่อนเนี่ยต้องมาเตือนเราว่าเฮ้ยดีๆนะเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวจะ
ครับ อืม
SHIPHIGH ได้
อืม <laughs> ก็เลยกลายเป็นเพลงนี้เลย
ครับผม
เป็นเพลงสนุกสนุกนะครับใน MV นี่ได้จริงๆมาด้วย
จริงๆครับ
มีบอยทีเจด้วย
จริง
ไม่ได้มา featuring หรือว่าไม่ได้อะไรมาเล่น MV
ๆครับผมคือ
คิดยังไงฮะที่ดึงสองคนนี้มาร่วมงาน
เอา TJ ก่อนแล้วกันจริงๆผมเนี่ยตั้งใจล้อเนื้อของ
ครับ ครับ
TJ ท่อนหนึ่งของเพลงวายร้าย
ครับ
เขาร้องว่าคุณนางเอกส่วนผมนะวายร้าย
อืม
ผมใช้คุณนางเอกส่วนผมไอ้ควาย
อืม
เปลี่ยนแค่วายร้ายเป็นไอ้ควายผมก็เลยให้ที
อืม อ่ะ
เจมาโผล่เป็น cameo ให้พี่หน่อย
อ่า
ทีเจก็บอกได้พี่
ครับ
มาถ่าย5นาทีเสร็จครับ
5 นาทีเสร็จเลย
ของทีเจ
<laughs> เออเออ
ส่วนจริงๆเนี่ยจริงๆแล้ว ด้วย character ของผู้หญิงที่อยู่ในมิวสิกวิดีโอนางเอกเองเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องเป็นคนที่แบบว่าเฟี้ยวๆหน่อย
อืม อืม
แน่นอนสวยแต่ต้องมีความแบบว่าร้ายๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ
แล้วเราก็มี casting ออกมาหลายคนทุกคนก็ลงมติ
ครับ
เห็นว่าจริงๆเนี่ยแหละเหมาะสุดเป็นนางแบบด้วยหุ่นดีทุกอย่างคือแบบเหมาะเลย
อืม ครับ อ่า อ่า
ก็เลยติดต่อน้องไปแล้วน้องก็ยินดีน้องก็
ครับ
ร่วมงานด้วยครับ
อืม
ใช่
ก็ตรง character ก็เลยได้มาเป็นที่มาของเพลงหายนั่นเองนะครับผม
ครับผม
Challenge ท่าเต้นโอ้โหผมเห็นแน่นอนฮะเพลงของ Mindset นี่ต้องโอ้โหเรียกได้ว่ายอดวิวนี่ เยอะเลยโดยเฉพาะ challenge ต่างๆที่อยู่ใน TikTok
ครับผมครับผม
ใช่ไหมครับหลายๆเพลงที่ผ่านมาเพลงนี้มีไหมฮะมี challenge ไหม
เพลงนี้เนี่ยจริงๆเดี๋ยวรอติดตามครับเดี๋ยวจัดให้แน่นอนแล้วตอนนี้เราบอกว่าเพลงมันกำลังจะถึง1ล้านวิว
ครับ ครับ
เดี๋ยวพอถึง1ล้านวิวเมื่อไหร่
ครับ
เดี๋ยวเรา ปล่อย challenge อันนี้ให้แน่นอน
โอเค
ครับผมก็เป็น
งั้นรอ
challenge สนุกสนุกอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ที่ไม่เคยทำมาก่อน
อืม
จะเป็นอีกแบบหนึ่งละ
อืม
ก็รอติดตามว่าจะเป็น challenge แบบไหนครับ
ครับผมนะฮะอ่ะรอติดตามได้เลยนะครับจริงๆแล้วเพลงนี้อยากจะบอกอะไรถึงใครไหมครับจากความรู้สึกส่วนตัวของแบบคนที่แบบทำเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เพลงนี้
ถึงแฟนๆถึงคนที่ฟังเพลงเราอะไรอย่างเงี้ย
เพลงนี้จริงๆถ้าให้พูดคือทุกเพลงเลยผมใช้ประสบการณ์ส่วนตัว
ครับ
ไม่ก็ประสบการณ์ของคนข้างตัว
ครับ
หรือสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินอะไรเงี้ยครับแต่เพลงนี้เนี่ยไม่ใช่ประสบการณ์ของผมโดยตรง
อ่า อืม <laughs>
แต่เป็นประสบการณ์ของดีเจวงผม
อ่า
ผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง
ฮะ รอดตัวไป
<laughs>
<laughs>
อันนี้เป็นประสบการณ์ของเขาจริงๆครับ
เออ เออเอออะไรประมาณนั้นนะฮะก็เป็นประสบการณ์ความเนี่ยแหละความหายของเขาเนี่ยแหละ
ครับผม
นะฮะก็ได้มาเป็นความสนุกนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องเดี่ยวแบบเต็มๆเนาะ
ครับผม
นะฮะปกติก็เห็นป๊อกแบบfeaturing คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย
ก็จะมี feat บ้างมีอะไรบ้าง
ฮะ ฮะ
อย่างก้มต่ำจริงก็เป็นเพลงเดี่ยวแต่ก็จะมีน้องที่เป็นคอรัสที่มาร้องเป็นเสียงผู้หญิงให้นิดนึง
ครับ ครับ อืมอืม
ซึ่งอันนั้นนี่ผมรู้สึกว่ามันต้องมี interact กันหน่อย
ครับ
ระหว่างผู้หญิงผู้ชายมันจะได้
อ่า
ทั่วๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่
ครับ
มีแต่เสียงผมเลย
เออรู้สึกยังไงกับการทำงานที่แบบว่าไม่ต้องมีอะไรมาเติมแต่งและจากสไตล์เดิมที่เราทำ
ก็ ผมว่ามันก็เป็นอีกสไตล์เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับด้วยความที่เพลงนี้เป็นเพลงฟังเรื่อยๆอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็จะแบบเพลินๆเพลินๆไป
ครับ เพลินๆไปนะฮะใครได้ฟังแล้วคิดว่าน่าจะชอบเพลงนี้นะครับคุณป๊อกผมขออยากให้ช่วยแรปให้เราฟังหน่อยได้ไหมเพลงนี้
ครับ ครับ ครับ
ฮุกฮุกฮุกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เอา verse เลยไหม verse เลยไหมโอเค
ครับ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 
คุณน่ะนางเอกส่วนผมน่ะไอ้ควายทำอะไรเธอก็รู้อยู่กับใจนั่นน้องเธอจะไปไหนอยู่กับใครไม่บอกไม่ได้คิดไปเองก็สายตามันฟ้องนี่ ไอไม่เอาคนขี้อาอาอูฉันไม่รู้ต้องทำยังไงคนเจ้าชู้มันไปไกลๆได้ไหมเธอ
อืมนะฮะ
มันก็จะใสๆหน่อยอันนี้
ใสๆเพลงก็จะเป็นแนวแบบคือผมรู้สึกอะว่าเพลงของ Mindset เนี่ยเป็นเพลงฮิปฮอปที่มันดูสว่าง
ครับ
ฟังแล้วดูอารมณ์ดี
ผมว่ามันเป็นที่ว่าพวกเราเป็นคนแบบนั้น
ฟังแล้วดูบวก อืม
แล้วก็ เราเป็นคนยังไงเราก็อยากจะ express ออกมาแบบนั้น
ครับ อืม
ใกล้ตัวเราไว้ก่อนเป็นคนสนุกสนาน
ครับ อืม
อยากจะแบบมีความสุขในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมจริงฟังแล้วสดใสอะเหมือนนั่งรถเปิดประทุน
ก็เลยจะไม่ค่อย dark
เหมือนรถเปิดประทุนนั่งอยู่แถวแบบแถวแบบหาดไมอามี่อะไรเงี้ย อารมณ์นั้น
อะไรก็ได้
เอออะไรประมาณนั้นนะฮะเอาพูดถึง
ได้เยอะ ใช่
MV หน่อยละกันนะครับฝากให้หลายคนไปดู
ครับผม
MV กันหน่อย MV เป็นยังไงอะไรยังไงฮะ
ครับผมฝากมิวสิกวิดีโอด้วยครับ MV นี้ก็เป็น
ครับ
MV ที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมไม่เคยได้มีโอกาสทำมาก่อน
ครับ
มันจะเป็นเหมือนถ้าย้อนกลับไปถึงเกมสมัยก่อน
ครับ
ที่เป็นงานเกี่ยวกับพวก Pixel Art หรือเป็นแบบว่าแนวสไตล์พวก
ครับ
8 บิต
อืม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 
เหมือนเกมเก่าๆเงี้ยครับ
แฟมิคอมอะไรเงี้ย
อะไรอย่างนั้นนะมันจะมีความแตกๆนิดนึงเป็นเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ ครับ
ผมก็อยากทำมิวสิกวิดีโอให้เหมือนคนที่ดูมิวสิกวิดีโอได้เล่นเกมนี้ไปกับเราด้วย
อืม
ก็จะเป็นแบบเป็นด่านๆเป็นด่านๆไป
อ่าพูดขนาดนี้ลองเข้าไปดู
ใช่
MV กันได้นะครับ MV ปล่อยแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ครับผม
แล้วมีแผนบ้างไหมครับที่จะเอาเด็กๆมีก้ามีย่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ
จริงๆจริงๆผมเพิ่งพูดกับภรรยาผมไปว่าความฝันของผมอีกอันนึงเนี่ยที่อยู่ดีมันเพิ่งเกิดขึ้นมา
MV ครับ อืม ครับ
ก็คือผมถามภรรยาผมว่า อยู่คิดว่าลูกเนี่ยต้องอายุเท่าไหร่
อืม
ถึงจะเป็น stand-in ให้ผมได้
อ่า
stand-in ให้ผมสมมุติว่าผมทำเพลงออกมาเพลงหนึ่ง
ครับ
จะไม่มีผมเลย คนที่มาแรปอยู่ในนั้นมาร้องอยู่ในนั้นเนี่ย
อ่า
ผมให้ลูกผมอะ sync ให้หมดเลย
ครับ
และท่าทางทุกอย่างก็คือเขาเป็นเขาเนี่ย
อืม
express ออกมาให้เรา
ครับ
ผมอยากได้อะไรอย่างนั้นมากเลย ผมว่ามันน่าจะเป็นงานที่สนุกมาก
เออ ครับ
แต่เราก็ยังทายออกมาไม่ได้ว่า เขาจะได้ที่อายุเท่าไหร่
อืมอืมอืม
ก็อาจจะ4-5 ขวบอะไรอย่างงี้มั้งครับไม่แน่ใจเหมือนกัน
ฮะ ครับ เป็นความสนุกนะ
เดี๋ยวรอดูว่าจะมีหรือเปล่า ว่าจะมีหรือเปล่า
<laughs> ผมว่าเป็นความสนุกนะเป็นความสนุกของการเป็นพ่อด้วย
อืม
ของการเป็นศิลปินด้วยแล้วของการเป็น
อืม
YouTube Creator ด้วย
อืม
เออมันเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะมีวันหนึ่งอาจจะมีโอกาสแบบนั้นนะฮะ
ใช่ใช่ ครับ
แต่ว่าหรือว่าอาจจะไม่ได้มีโปรเจกต์ที่แบบว่าต้องมาเป็นตัวแทนของคุณป๊อกอาจจะได้เห็นใน MV หรือเปล่าเร็วๆนี้
ก็เดี๋ยวต้องรอดู
ไม่ รอติดตามนะครับอ่ะวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันกับเพลงใหม่นะฮะเพลงที่มีชื่อว่า
ใช่ครับ ได้ครับ
SHIPHIGH นั่นเองนะฮะจาก Mindset นะครับคุณป๊อกมีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆฮะ
ครับผมก็ผมอย่างที่บอกไปเพิ่งได้โล่ทองนะครับของช่องเพลง
ครับ
ครบ 1 ล้าน Subscriber ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่สนับสนุนกันมาถึงวันนี้นะผมอยากจะบอกว่าถ้าผมไม่มีพวกคุณทุกคนที่สนับสนุน ผมก็ไม่มีผมวันนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าผมขอบคุณแล้วก็ผม appreciate ทุกแรงสนับสนุนมากๆนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ฝากติดตามช่องนั้นด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดใครอยากไปฟังเพลงดูมิวสิกวิดีโอก็เข้าไปได้ที่ YouTube Mindset Mob นะฮะ ส่วนสตรีมมิ่งนะครับทุกแพลตฟอร์มก็สามารถฟังเพลงผมได้หมดเลย ถ้าอยากจะขอผ่านวิทยุ ก็โทรมาที่ Mellow ได้ขอเพลงผมได้
ครับ ครับผมนะฮะอ่ะวันนี้นะครับฝากทุกช่องทางอย่างที่คุณป๊อกบอกไป
ครับ ครับ ครับ
นะฮะทุกช่องทางเลยโอ้โหแบบทุกอย่างจริงๆเป็นโอ้โหเป็นอีกหนึ่งคนที่ผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะสำหรับน้องรุ่นใหม่แล้วก็โดยเฉพาะศิลปินแนวฮิปฮอปแบบใหม่ด้วย
ครับผม
น่าจับตามองแล้วก็สนับสนุนเพลงของเขาต่อไปอย่าลืมฮะชอบเพลงของ Mindset หรือว่าซิงเกิลใหม่อย่างเพลงหายก็ขอมาได้ที่ Mellow975 นะครับ
MellowMusicRelease.